สวัสดีค่ะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราอยู่โรงเรียนเพชรละครวิทยาค่ะ โรงเรียนมัธยมนะคะของ ตำบลเพชรละครนะคะ วันนี้แม่ใหญ่ใหม่ ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตที่กิ่ง ของกิ่งกาชาดอำเภอหนองไผ่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ มีเบรกไว้รอสำหรับบริจาคโลหิต เรียบร้อยก็จะมีเบรกไว้ให้ ทานก็จะเป็นเซต นี่ค่ะขนมนะคะ แล้วก็น้ำหวาน วันนี้เป็นวัน ที่ 14 กุมภานะคะ วันวาเลนไทน์เราก็มาทำบุญ บุญใหญ่ค่ะทำบุญใหญ่บริจาคโลหิตนะคะ เจาะจุดนี้ จุดแรกก็จะเป็นจุดซักประวัติค่ะทุกคน นี่ค่ะ จุดซักประวัตินะคะ ซักประวัติเสร็จ ก็จะมา เจาะเลือดดูว่าเลือดลอยหรือไม่นะคะ นี่ดูเลือดลอยไหมนอนพักผ่อนเต็มที่จ้า โดยคุณหมอจิตคนสวยค่ะผอ.กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ นะคะเกษมสุขนะคะตำบลเพชรละคร เพชรละครจะมี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือรพสต2ที่ค่ะ คือรพสตเพชรละครและรพสตเกษมสุขนะคะ บรรยากาศทั่วไป นะคะ อันดมยาดมอยู่นี่ให้ไป ให้เราติ มันเวียนติมันหนามืดติไหวบ่ล่ะ คือดมยาดม ติดยาดมซื่อๆโอ้ <laughs> หมอก็อันเนาะหมอก็เป็นห่วงว่าย่านงวยลงเก้าอี้นั่นแหม อันนี้ให้หมดหรือยังคะเนี่ยเรียบร้อยหน้ามืดตาลายไหมคะ No. You okay?
Yes.
Okay, thank you, thank you so much. Happy Valentine Day. <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะนี่ ผู้ใหญ่บ้านแล้วเก่งภาษาอังกฤษตัวเราคุยภาษาอังกฤษเก่ง
แปลภาษาแล้ว
<laughs> ผู้ใหญ่ยิ้มค่ะเราเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นแล้วเก่งเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราพา อันนี้ กำนันคะอันนี้กำนันแหนบทองนะคะ นี่กำนันรัตนาค่ะ สุดยอดกำนันคนสวยคนเก่งนะคะ มีความรักแล้วติลูก โอ้ยดูความรักวันแห่งความรักเต็มตัว มีหอดหัวค่ะ ซื้อเล่นซื้อน้องหยังจ้า
น้องดิวครับ
น้องดิวโอ้ยความรักล้นหลามค่ะ ชีวิตหนูนี่เนาะคุณนุ่น ด้านหลังก็มีค่ะทุกคน ด้านหลังก็มีเบิร์ดแล้วเต็มที่กับความรักมาก วันนี้วันความรักมาบริจาค ตั้งใจมาบริจาค เอาติดไว้ติดไว้ดีๆ ติดแก้มติดแก้ม โอ้ยอะมาดบุญเพื่อนเพื่อนรักมาก แสดงว่าเป็นที่รักของเพื่อนเพื่อนโอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกใช่ไหมลูก
ไม่เจ็บเลยเพราะมัวแต่ห่วงเรื่องความรักคุณหมอหามฝั่งนี้ <laughs> โอเค อยากดูเจ้าของต้องดูช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official
แม่ใหญ่ใหม่
แม่ใหญ่มาแม่ใหญ่ใหม่JO1 Official อันสิลงคลิปให้เด้อเข้าไปเบิ้งเด้อลูกหนึ่งจ้ะได้สัมภาษณ์ก่อน ให้แล้วติจ้า เป็นยังไงได้ค่ะ ความรู้สึก เวียนหัวหน้ามืดบอ ให้กี่รอบแล้ว
12รอบนี้ค่ะ
อะไรนะ
12รอบนี้
ว้าดสุดยอดสุดยอด ยกนิ้วให้เลย สู้ๆ <laughs> เก่งเนาะ12รอบแล้วเนี่ยค่ะ ผู้ใดบ่ย่านติ
มาเป็นดูเกือบ20แต่มันลอย
อ๋อเนาะเพราะงั้นต้องเตรียมตัวเนาะนอนให้ครบเนาะแล้วก็ไม่กินยาแก้อักเสบใด ๆ เนาะมันถึงจะได้มันถึงจะไม่ลอยอ๋อตั้งใจมา20กว่าครั้ง อย่านอนดึกเด้อบัดนี้ อีก3 เดือนเจอกันเนาะโอ้เห็นบอกพี่น้อง เพิ่นใจสู้เด้เนี่ย สุดยอดสุดยอด อันนี้ให้กันแล้ว ให้กันเบิดสุคนแล้วบ่ได้บ่ของแม่
ได้ไหมจ้า
เลือดร้อยตี
เลือดเนืด
เลือดหนืดเลือดหนืดแสดงว่าขาดน้ำกินน้ำน้อย ทุกมื้อเจ้าต้องกินให้ได้3 ลิตรเด้อ
เดี๋ยวนี้
มันบ่ฮอด3 ลิตร
ดีขึ้นหลายแล้ว
โอเค อันนี้ให้หรือยัง
ให้แล้ว
ให้แล้วโอ้ยแดงจึงครึ่งพี่น้องได้เบิ้งได้เบิ้งได้เบิ้งเอาไปจักกระปุกนี่
กระปุกเดียว
โอ้ยเบิงเบิงทรงแล้วหน่าสิได้จากสองกระปุกพุ่นละแล้ว <laughs> ปุกเดียวหน้ามืดบ่
บ่ค่ะ
ได้กี่รอบแล้ว ให้ได้กี่
หาในรอบนี้รอบที่6
รอบที่6ใช่ไหมเออคันอยากเบิ้งเจ้าของให้ไปเบิ้งอันใน YouTube เด้อช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official เกษียณแล้ว แต่บัดที่นี่มาเฮ็ดช่อง YouTube เด้อบัดนี้เพราะว่าติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดอีหลาอุ๋งอิงหลายก็เลยไปเฮ็ดคลิปกับบอสโจซะเด้อ <laughs> ไปเรียนกับบอสโจ ดูในคลิปนะ ดูในคลิปนะ จะเห็นตัวเองเด้ ข่อยสิลงยูทูบเด้ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ไอ้แม่
เราเกษียณแล้ว แล้วเนี่ยเป็นแม่ใหญ่
แม่น เป็นแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ วันนี้วันแห่งความรักเนาะ ให้ได้บุญหลายๆ เด้อ ให้โชคดีมีความสุข
หัวใจผู้ช่วยเชียร์เต้นเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ
<laughs> กำนันเราก็ตลกเนาะ เออ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ เป็นแม่มดเหรอคะ วันนี้เป็นแม่มดเหรอคะ เป็นแดร็กคูล่ากินเลือดเหรอคะ ผู้จัดการบอล ไม่ต้องไปหลอกเด็กเลย เมื่อกี้อะเห็นนะ ทำอะไรเห็นนะ แหม ผู้จัดการทำเป็น อุ้ย <laughs> เอา เป็นยังไงค่ะ ให้แล้วบ่ บื้ย สุดยอด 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 เยี่ยม เยี่ยม ยกนิ้ว เยี่ยม นั่น เฮ็ดบุญวันวาเลนไทน์แม่นบ่ จ้า โอ้ย เราสุดยอดเลย ทีมงานกำนันรัตนานี่สุดยอด อันนี้คุณลุงไพโรจน์ค่ะ หน่วยมาลาเรียเก่า นค เลยนะ จำไม่ได้แล้ว
สตม.
อะ
สตม.
อันเกษียณแล้วก็มาบำเพ็ญประโยชน์ <laughs> ทำตัวให้เป็นประโยชน์ อันนี้เถ้าแก่เนี้ยร้านพจน์อลูมิเนียมค่ะ อันนี้ร้านดาวค่ะ ร้านเสริมสวยดาวค่ะ ทุกคนนี่ใจบุญเนาะ นางฟ้า วันนี้มาเป็นนางฟ้ากัน <laughs> สวยบ่ค่ะพี่น้อง เราโสดเด้อ เราโสดเด้อ <laughs> เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันจ้า บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ